วีซ่าเข้าไทยมีขอแล้วไม่ผ่านไหม การันตีไหมว่าเอกสารครบคือได้วีซ่าแน่นอน ส่วนใหญ่ใช่เขาเป็นคนที่ชอบโปรโมทให้ขอวีซ่าไทยทางออนไลน์ก่อนมา ไม่ใช่ว่ามาถึงแล้วทำในไทยเพราะว่าทำไม่ได้ ครับเดี๋ยวบอกอีกทีนึงแต่ว่ามันมีจุดที่ควรระวังว่ามีไม่ผ่านได้ด้วยเหมือนกันกับจุดเล็กๆน้อยๆเหล่านี้นะครับเอาเป็นว่ามีเพื่อนๆหลายคนชอบทำวีซ่าเข้าไทยให้ แล้วก็ผ่านทุกคน ถ้าเรา ไม่ได้ผิดพลาดตรงจุดนี้ครับก็เอามาบอกเพื่อนๆแล้ว ครับก็ดูตามหน้าจอได้เลย ทีนี้ ครับก็ที่บอกว่าวีซ่าเข้าไทยเนี่ยไม่ยากเลย ครับแต่ก็มีไม่ผ่านด้วย ส่วนใหญ่ ถ้าเอกสารครบ ซึ่งเอกสารก็ไม่มากนะเงินถึงเกณฑ์คือได้วีซ่าแน่นอนแต่ไม่ควรประมาทบางเคสผิดนิดเดียวก็อาจโดนปฏิเสธได้ ครับทุกประเทศเนี่ยจะขอเหมือนกันหมดก็คือขอผ่านทางออนไลน์ ตอนนี้ทุกประเทศในโลกนะไม่มีข้อยกเว้นนะก็คือเว็บของไทย e-Visa ครับดูตามหน้าจอตรงนี้ก็ได้ไทย e-Visa ทีนี้ สาเหตุนะครับที่อาจจะวีซ่าไม่ผ่านนะครับ ข้อหนึ่งสะกดชื่อข้อมูลในพาสปอร์ตผิด อันนี้แหละเคสร้ายแรงที่สุด มันอาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อยของวีซ่าไปต่างประเทศนะแต่มันเป็นเรื่องร้ายแรงของวีซ่าไทย เพราะว่าผิดตรงเนี้ยวีซ่าไม่ผ่านเลยแหละ ครับ ก็กรอกใหม่จ่ายใหม่สถานเดียว นี่บอกก่อนเลย เขาถือว่าเป็นดูตัวหนานะ เป็นความไม่รอบคอบของผู้ยื่น ผิดครั้งเดียววีซ่าไม่ผ่าน ฉะนั้นตรวจให้ดีก่อนส่ง ครับเครียดที่สุดคือตรงนี้ ทั้งที่มันไม่ควรจะเครียด ก็คือชื่อนามสกุลไม่ตรงกับพาสปอร์ต บางประเทศเพราะว่าส่วนใหญ่ไม่ต้องระวังอะไรมากนะ เพราะอย่างของเราคนไทยก็ ชื่อภาษาอังกฤษเป็นยังไงก็ตามพาสปอร์ตเป็นยังไงก็สะกดตรงตัว แต่ว่า ฝรั่งบางประเทศเนี่ย ดูให้ดีมีอักขระพิเศษ อักษรพิเศษอยู่ในชื่อ เป็นจุดวงกลม เป็นขีดขีด เป็นอะไร ยึกยืออะไรพวกเนี้ยนะ อันเนี้ยจะต้องสะกดตามหลักภาษาอังกฤษ ซึ่งจะมีบอกอยู่ที่ข้างล่างของพาสปอร์ตหรือเจ้าตัวเขาน่าจะรู้ตัวเองอยู่แล้วว่าชื่อของเขาสะกดเป็นภาษาอังกฤษยังไง ไม่ใช่ว่าตัดอักขระออกเฉยๆ อันนั้นไม่ตรงก็คือบางทีต้องเติมตัวอักษรอะไรซึ่งมีบอกอยู่ข้างล่างของพาสปอร์ตครับก็คือสะกดตามภาษาอังกฤษ ถ้าชื่อมีอักขระพิเศษนะส่วนใหญ่ไม่มีก็รอดตัวไปครับก็คือสะกดชื่อตามหลักภาษาอังกฤษ ถ้ามีอักขระพิเศษง่ายๆครับแล้วก็ถ้าไม่รู้ก็ดูด้านล่างของหน้าแรกพาสปอร์ตมีสะกดให้ดูอยู่ ของทุกคนนะแล้วก็เลขพาสปอร์ตผิด วันหมดอายุพาสปอร์ตผิดไม่ใช่เฉพาะหมดอายุวันเริ่มพาสปอร์ตด้วย <laughs> โอ้โหข้อมูลอื่นด้วยเอาก็ไปเอาเป็นว่าข้อมูลในพาสปอร์ตส่วนอันไหนผิดน่ะแต่เรื่องของเลขพาสปอร์ตชื่อนามสกุลวันหมดอายุวันทำพาสปอร์ตเนี่ย sensitive เป็นพิเศษ ครับถ้าผิดก็วีซ่าไม่ผ่านแน่ๆครับแล้วก็ข้อ2ส่งเอกสารไม่ครบ หรือต้องแก้ไขหลายรอบอันนี้อาจจะไม่ซีเรียสมาก ถึงเขาจะเฮี้ยบเรื่องที่ไม่ควรจะเฮี้ยบคือสะกดผิดแต่ว่าเขาอารมณ์อร่วยในเรื่องนี้ก็คือถ้าเอกสารไม่ครบสถานทูตไม่ได้ปฏิเสธในทันที แต่จะขอเอกสารเพิ่มหลายรอบหมายถึงว่าถ้าเราส่ง แก้ไขไปแล้วปุ๊บอ่ะขาดอีกก็ขอมาอีก ครับส่วนมากที่เคยเจอก็ ส่วนมากก็ส่งให้ครบอยู่แล้วนะฉะนั้นก็ ขอแก้ก็ส่วนมากก็รอบเดียวก็จบแล้ว ถ้ายังขาดอีกก็อ่ะ2รอบอ่ะที่เคยเจอนะนานๆที ครับฉะนั้นก็ส่งให้ครบตั้งแต่แรกเลย ซึ่งรวมถึงถ่ายรูปมัว ถ่ายไม่ชัดถ่ายเอียงดูไม่รู้เรื่องครับตั้งกล้องให้ตรงๆหน่อย บางคนวางแหมะไว้เสร็จแล้วก็ยืนถอยไปซะห่างแล้วก็มันเอียงมากดูไม่รู้เรื่อง ครับก็จะขอใหม่นั่นแหละแต่ว่ามันก็เสียเวลาไงแทนที่เขาจะได้รีบตัดสินรีบให้วีซ่าเรามาเขาก็กลับไปต่อคิวใหม่อะไรอย่างเงี้ย ครับส่งไม่ครบ ขาดเอกสารการเงินขาดทะเบียนสมรสหรืออะไรหมายถึงว่าตามประเภทวีซ่านะ หรือส่งแก้ซ้ำหลายรอบแล้วยังผิดซึ่งเกิดขึ้นยากยังไม่เคยเจออันนี้ก็อนุมานไว้ก่อนบางคนแบบไม่เขาเรียกอะไรอะ ชะล่าใจประมาณนี้ไง ส่งมั่วๆซึ่งคงไม่ค่อยมีเนาะ ครับอย่างมากก็ส่งกันแค่ครั้งสองครั้งก็ครบละ ครับก็คือแค่ว่าอย่าประมาทเท่านั้นเองเห็นว่ามันง่ายหรืออะไรเงี้ยนะก็แนะนำให้ใช้แอป ในการถ่ายก็จะชัดบางคนบอกว่าถ่ายรูปไม่เก่งอะไรเงี้ยก็ใช้แอปช่วยอ่ะอย่างเช่น Cam Scanner Doc Scan หรืออะไรเงี้ยมันมีอื่นๆนั่นแหละแต่ว่าก็ ยกตัวอย่าง2ชื่อนี้เฉยๆไม่ได้บอกว่าดีที่สุดหรือยังไงครับใช้แอปพวกนี้ในการถ่ายมาเป็นรูปภาพ ไม่ถ่ายเป็น PDF นะถ่ายมาเป็นรูปภาพมันมีตัวเลือกอยู่ในนั้นก็คือรูปจะชัดเหมือนเราเอาเข้าเครื่องสแกนอ่ะแต่เราอันนี้คือเราใช้มือถือถ่ายไง โดยแอปพวกเนี้ย คือถ้าถ่ายแล้วรูปไม่ชัดสถานทูตดูไม่รู้เรื่องก็จะขอมาใหม่ถ้าเกิดเขาดูรู้เรื่องเขาก็หยวนๆกันไป ข้อ3ถ้าจะไม่ผ่านก็คือการเงินไม่ถึงเกณฑ์หรือเฉียด เฉียดคือขาดบาทเดียวก็ไม่ได้ ก็คือแต่ว่าสถานทูตไทยในต่างประเทศนะเขาก็คำนวณเป็นเงินในประเทศของเขานั่นแหละ เงินใน statement ไม่ถึงเกณฑ์หรือส่งแต่ใบรายได้แต่รายได้ก็ไม่ถึงเกณฑ์ ครับก็ตามประเภทวีซ่าเลยฉะนั้นก็เอาให้ ครบหรือมากกว่านั้น แล้วแต่เกณฑ์ของวีซ่านั้น ครับซึ่งดูในเว็บของ GoNoGuide ได้ว่าวีซ่าอะไรขอยังไงบ้างนะครับแล้วก็ไม่มีชื่อผู้ยื่นในเอกสารการเงิน ก็มีรายการเดินบัญชีอะไรหรือว่ามียอดเงินอะไรเอาไหนชื่อเจ้าของบัญชีอยู่ที่ไหนก็ไม่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นบัญชีของคนนั้นจริงใช่ไหมก็ต้องมีชื่อผู้ยื่นกับตัวเลข ยอดเงินอยู่ในหน้าเดียวกัน ครับแล้วก็ขอออนไลน์กับประเทศเพื่อนบ้าน แต่ดันส่งเอกสารประเทศภาษาประเทศตัวเอง คืออย่างนี้เดี๋ยวอธิบายในอีกอันนึงแล้วกันนะครับก็คือเอาเป็นว่าถ้าขอกับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยลาวเวียดนามมาเลเซียเนี่ยต้องส่งเป็นภาษาอังกฤษจบ หมายถึงเอกสารทุกอย่างเลยนะ ถ้าส่งภาษาประเทศตัวเองแล้วเขาจะอ่านออกไหมล่ะ ครับก็คือ วิธีแก้ถ้าไม่ผ่าน <laughs> ก็กรอกใหม่จ่ายใหม่สถานเดียว ก็สถานทูตไม่ได้แบ็คลิสต์ครับก็ยินดีรับค่าธรรมเนียมวีซ่าอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ ใส่ ข้อ4นะ <laughs> ใส่ current location ผิด current ใส่ประเภทวีซ่าผิด current location ก็คือว่า ซึ่งอยู่ที่หน้าแรกของใบสมัคร เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยสถานทูตจะกำหนดให้ต้องขอกับประเทศที่ผู้ยื่นเป็นพลเมืองดูจากไหนดูจากพาสปอร์ตนั่นแหละพาสปอร์ตประเทศไหนก็ขอประเทศนั้นจบขอตอนอยู่ประเทศนั้นอย่างเช่นพาสปอร์ต UK อังกฤษเนี่ยก็ต้องขอตอนอยู่ในอังกฤษ ซึ่งเขาจะรู้ก็พาสปอร์ตประเทศอะไรก็รู้อยู่แล้ว ครับพาสปอร์ต UK แต่ดันมาใส่ current location คือว่าตอนนั้นอยู่ที่ไหนดันมาใส่ อะไรดีดันมาใส่เยอรมนีอะไรอย่างเงี้ยอ้าวเขาก็ต้องขอดูว่ามีเอกสารอะไรของคุณที่ทำให้ยืนยันว่าสามารถอยู่เยอรมนีได้ตามกฎถูกต้องตามกฎหมายอะไรประมาณนี้นะครับเอกสารยืนยันตัวตนก็อย่างเช่นใบขับขี่บัตรประชาชนบัตร ID card ของประเทศนั้นเขาก็จะให้อัปโหลดในหน้าสุดท้าย ก็คือวีซ่าไม่ผ่านถ้าเขารู้ว่าไม่ได้ขอกับประเทศตัวเอง และไม่มีใบอนุญาตทำงานที่นั่นมายืนยันอย่างเช่นว่าคนอังกฤษจะไปขอที่โครเอเชียอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมีใบอนุญาตทำงานของโครเอเชียไงถึงจะขอกับสถานทูตไทยที่นั่นได้ ครับก็คือสรุปว่าคนประเทศไหนก็ต้องขอกับประเทศนั้นตอนอยู่ประเทศนั้น แล้วก็ห้ามอยู่ในไทย <laughs> ครับมีคนถาม เพราะว่ากะมาเปลี่ยนวีซ่าแต่ว่าตม.บอกไม่ให้เปลี่ยนให้ไปขอวีซ่าออนไลน์กลับเข้ามา ตอนนี้อยู่ไทยทำไง ก็ ขอกับประเทศเพื่อนบ้านนะ แต่ว่าถ้าขอกับประเทศตัวเองแล้วเขารู้ว่าอยู่ไทยเนี่ยวีซ่าไม่ผ่านนะ ครับก็คือวีซ่าไม่ผ่านถ้ารู้ว่าผู้ยื่นขอตอนอยู่ในไทย หรือขอตอนที่ไม่ได้อยู่ในประเทศตัวเองครับ และมีข้อยกเว้นแต่ไม่ได้ใส่ไปในนี้คือขอกับประเทศเพื่อนบ้านได้ ก็คือ ลาวมาเลเซียเวียดนาม ก็ current location ก็เลือกประเทศนั้นแต่ว่าเราจะต้องเดินทางเข้าประเทศนั้นก่อนนะเพื่อเอาตาประทับมาอัปโหลดมันจะมีอัปโหลดตอนหน้าสุดท้าย ถึงจะสามารถขอกับประเทศนั้นได้อย่างเช่นขอที่ลาวก็ต้องเดินทางเข้าไปในลาวก่อนเสร็จแล้วก็เอาตาประทับขาเข้าลาวเนี่ยมาอัปโหลด ครับก็คือพาสปอร์ตก็เป็นประเทศตัวเองตอนเลือกแล้วก็ current location ก็เป็นลาวประมาณนี้ แล้วก็เลือกประเภทวีซ่าผิด ครับไม่ใช่ไม่ผ่านทันทีไม่เกี่ยว เลือกจะเลือกขอวีซ่าอะไรมันก็ขึ้นอยู่กับเป็นสิทธิ์ของเรา แต่ว่าจะไม่ผ่านเพราะว่าเอกสารไม่ถูกต้องไง เกณฑ์การเงินไม่ถึงเกณฑ์วีซ่านั้น หรือเอกสารบางอย่างที่วีซ่านั้นต้องการอย่างเช่นคู่สมรสไม่มีทะเบียนสมรสเป็นต้นเพราะเลือกผิดอะไรประมาณนี้ ครับฉะนั้นเลือกให้ถูกอย่างเช่นท่องเที่ยวเลือก tourist visa แล้วก็ตัวเลือกย่อยก็ tourism and leisure activity ประมาณนี้ คงเลือกไม่ผิดเนาะ tourist มันก็ตรงตัวอยู่แล้วอะ non O คู่สมรสเลือก non immigrant visa แล้วก็ตัวเลือกย่อย to stay with Thai family residing in Thailand more than 60 days ครับก็จำอะไรไม่ได้ก็ Thai family <laughs> แล้วก็ more than 60 days ก็คือมากกว่า 60 วัน เพราะว่าถ้าน้อยกว่า 60 เนี่ยมันฟรีวีซ่าได้อยู่แล้ว ฉะนั้นต้องมากกว่า 60 วัน คือตัวเลือกเขางงๆเนาะ ก็เลือกเป็น spouse คู่สมรส หรืออะไรก็จบไปแล้วอะ่ะ มายาวๆทำไมไม่รู้ ครับจำว่า60มากกว่า 60 วัน แล้วก็ Thai family ประมาณนี้ ครับดูตามหน้าจอนี้ก็ได้ Non-O เกษียณ เลือก non immigrant visa เช่นเดียวกัน แต่หมวดย่อยเลือก แทนที่จะเมื่อก่อนเป็น retirement นะ <laughs> แต่นี้เขาเปลี่ยนทำไมไม่รู้นะ เพิ่งเปลี่ยนเองThose who wish to stay in Thailand for no longer than 90 days นั่น ครับคนที่อยากจะอยู่ไทยไม่เกิน 90 วัน คือวีซ่า non O จะได้เบื้องต้น 90 แล้วก็ไม่รวมขออยู่ต่อ ฉะนั้นไอ้ 90 นี้คือไม่รวมขออยู่ต่อ ครับเกษียณก็คนที่อยากจะอยู่ไทยไม่เกิน 90 วัน ครับ DTV ก็ตรงตัวอยู่แล้ว Destination Thailand Visa ครับคำแนะนำสุดท้าย ตรวจชื่อพาสปอร์ตอย่างละเอียดก่อนส่ง อันนี้สำคัญสุดผิดโดนไม่ผ่าน <laughs> แล้วก็เอกสารควรครบตั้งแต่รอบแรกเพื่อป้องกันความล่าช้า ครับดูในเว็บของ GoNoGuide ต้องใช้อะไรบ้าง การเงินต้องถึงเกณฑ์ขาดบาทเดียวก็ไม่ได้ ก็ถ้าต้องการ400,000ก็ต้อง400,000หรือมากกว่านั้นประมาณนี้ อย่าปล่อยให้สถานทูตต้องทวงเอกสารซ้ำครับทวงมารอบแรกไม่เป็นไร ทวงแล้วทวงอีกทวงแล้วทวงอีกไม่ยอมส่งสักที อันนี้เขาอาจจะ เปลี่ยนเป็นปฏิเสธก็ได้ ครับแม้จะเคยได้วีซ่ามาก่อน บางคนก็ยังไม่ได้จะมาอยู่ไทยถาวรก็ ใช้วิธีขอวีซ่าไปไปมามาแม้จะเคยได้วีซ่ามาแล้วไม่ได้หมายความว่ารอบหน้าต้องผ่าน ถ้าเอกสารไม่ครบก็คือชะล่าใจนั่นเอง ครับก็ประมาณนี้ก็ไม่อยากให้กลัวเกินไปนะครับ จริงๆมันไม่ได้ยากอะไรหรอก แต่แค่เอา คือคิดว่าทุกคนที่ขอเป็นอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่น่าจะผิดอะไรอยู่แล้วนะ แค่เอาไอ้เกร็ดเล็ก ๆ น้อยๆมาเตือนเท่านั้นเองนะครับ ครับโอเคก็คือขอแค่ชื่อข้อมูลในพาสปอร์ตเนี่ยอย่าผิดก็พอจบที่เหลือก็พอจะถูๆไถๆกันได้ ถ้ากรอกผิดแต่ยังไม่ได้จ่ายเงิน ก็แค่กรอกใหม่ ครับ แต่ถ้าจ่ายไปแล้วแก้อะไรไม่ได้แล้วนะ เออโอเคครับ ถ้าเกิดมีคำถามก็ถามที่ใต้วิดีโอนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆคนไหน กังวลหรือทำไม่เป็นจริงๆ ก็ติดต่อ GoNoGuide Support ได้ครับ วันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ ดูรายละเอียดที่ใต้วิดีโอหรือที่โปรไฟล์